ดีค่ะ มีอีกหนึ่งแปลงนะคะ นี่เลยติดถนนแบบนี้นะคะ ทอดยาวไปตามถนนนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ แล้วก็ที่ตรงนี้นะคะ เอกสารภบท5ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะลงไว้ใต้คำอธิบายนะคะ ที่นี่มียางล้วนเลยนะคะ แล้วก็มีบ้านพักหนึ่งหลังนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้สวนยางนะคะ ยางพารานะคะ ที่นี่มีขายนะคะ แล้วก็กรีดยางได้สวยมากๆนะคะ ผลผลิตดีนี่เลยค่ะ มีต้นเล็กต้นใหญ่ปะปนกันไปนะคะ1,251นะคะ ทุกคน1,251นะคะ นี่เลยค่ะ นี่หน้ายางของเรานะคะ นี่เลย ยาง251ใครที่กำลังมองหาสวนยางนะคะ นี่เลย ยางค่อนข้างออกดีนะคะ แล้วก็กรีดยางได้เพียง ได้หนึ่งหน้าแล้วนะคะ อีกหน้าหนึ่งยังไม่ทันได้แตะนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ นี่เลย นี่เป็นยางล้วนๆ ตรงนี้10 ไร่นะคะ นี่เลยค่ะทุกคน มีเถียงนาให้ด้วยนะ นี่ค่ะ แปลงนี้ถือว่าคุ้มนะคะ ทั้งหมด10 ไร่นะ นี่เลยจ้ะ มีเถียงนาด้วย ถือว่าเป็นสามารถอยู่แล้วก็นอนที่นี่ได้นะคะ นี่เลยค่ะ มีเถียงนาให้ด้วย ใครที่กำลังมองหาแปลงสวนยางนะคะ นี่เลยจ้า ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะ แต่ว่ามีจะเป็นโซลาร์เซลล์นะคะทุกคน เป็นโซลาร์เซลล์เราเริ่มเห็นแผงโซลาร์เซลล์แต่ไม่ทราบว่าใช้งานได้หรือเปล่ายังไม่ทราบนะคะ นี่เลยจ้ะแผงโซลาร์เซลล์ของเรา หน้ายางสวยมาก นี่ค่ะ ใครที่กำลังมองหาสวนยาง นี่เลย และที่สำคัญอยากจะให้ดูว่ามีน้ำตลอดทั้งปี นี่เลยค่ะทุกคน ว้าว นี่มีร่องน้ำด้วย ว้าว มันช่างวิเศษจริงๆ นี่เลยค่ะ มีร่องน้ำด้วยอ่ะ นี่เลยทุกคน เห็นไหมสวยมาก แล้วก็มีบ่อน้ำนะคะ ทุกคนน้ำไม่แห้งนะคะ มีน้ำตลอดทั้งปีค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็สวนยางตรงนู้นก็ใช่นะคะ ทั้งหมด10 ไร่นะคะ นี่เลยใครที่ยังมองหา สวนยางแล้วก็มีที่พักแบบนี้ก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะ แปลงนี้น่าสนใจมากๆนะคะ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวลงไว้ให้ใต้คำอธิบายนะคะ อันนี้ต้นลิ้นจี่นะคะ ทุกคน มีผลไม้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นต้นเงาะนะคะ มีเถียงนา นี่เป็นหน้ายางของเรา ก็จะมีสวยบ้างไม่สวยบ้างตามท้องเรื่อง <laughs> แต่ตอนหลังมากรีดสวยนะนะคะ ฝีมือดีแล้วค่ะ นี่เลย สวยมาก และที่สำคัญมีโพนด้วยนะ ถ้าตรงนี้เป็นแจ้งๆนะคะ แนะนำให้ปลูกมะละกอปลูกพริกนะคะ จะบอกว่าโพนปลูกของกินได้ดีมาก เพราะว่า <laughs> ตอนเป็นเด็กพ่อกับแม่เคยพาปลูกของกินนะคะ ปลูกพวกพริกพวกอะไรสวยงามมาก แล้วก็ เก็บกินนี่พริกดกจนขี้เกียจเก็บเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แปลงของเรา เริ่มเมื่อยแล้วนะคะ ขนาด10 ไร่ <laughs> พอได้กรีดอยู่นะ ดูผลผลิต เดาเอาว่าน่าจะประมาณ2 มีดได้ไหม พอได้อยู่นะ ดูหน้ายาง นี่ค่ะ ทุกคน ไม่ถึงกับรกนะคะ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดได้นะคะ ไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วนะ เพราะว่า ต้นยางของเรามันคลุมไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็ ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ ใครที่ สนใจแปลงยางพาราก็แนะนำแปลงนี้ได้นะคะ ติดถนนแบบนี้นะคะ เพื่อนบ้านมีนะ เห็นไหม มีอยู่5 หลัง <laughs> มีอยู่5 หลังนะคะ ทุกคน ก็ทางนี้ออกไปทางบ้านนาเกน ตำบลหนองแวงอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี ทางนี้ออกไปทางบ้าน หัวช้างอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีเช่นกันนะคะ ติดถนนแบบนี้แต่ว่ายังเป็นถนนแดงอยู่นะ ยังไม่ทันได้เป็นถนนคอนกรีตค่ะทุกคน ถนนคอนกรีตท่อนหนึ่งตรงนู้นนะคะ นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณรับชมจนจบคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย